สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ กับวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ต่อจากชั่วโมงที่แล้วค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วคุณครูสอนนักเรียนถึงวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทนะคะ วันนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ หน้า 49 ค่ะ แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ อ่านสะกดคำ กอไอไก ไม้เอกไก่ จอแอแจ ไม้โทแจ้ ไก่แจ้ พยัญชนะก สระไอ วรรณยุกต์เอก สะกดว่า กอไอไก ไม้เอก อ่านว่าไก่ พยัญชนะจอ สระแอ วรรณยุกต์โท สะกดว่า จอ แอ แจ ไม้โท อ่านว่าแจ้ รวมกันเป็นคำว่า ไก่แจ้ ปออูปู ไม้เอกปู่ ยออายา ไม้เอกย่า ปู่ย่า พยัญชนะปอ สระอู วรรณยุกต์เอก สะกดว่า ปออูปู ไม้เอก อ่านว่าปู่ พยัญชนะยอ สระอา วรรณยุกต์เอก สะกดว่า ยอ อายา ไม้เอก อ่านว่าย่า รวมกันเป็นคำว่า ปู่ย่า เรามาฝึกอ่านคำที่ใช้วรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทนะคะ มาดูกันเลยค่ะ กอไอไก ไม้เอกไก่ จอแอแจ ไม้โทแจ้ ไก่แจ้ หอแอแห ไม้เอกแห่ ดออูดู แห่ดู ปออูปู ไม้เอกปู่ ยออายา ไม้เอกย่า ปู่ย่า ปออาปา ไม้เอกป่า ผอไอไผ ไม้เอกไผ่ ป่าไผ่ สอไอไส ไม้เอกใส่ ยออายา ใส่ยา บออาบา ไม้โทบ้า บอไอใบ ไม้โทใบ บ้าใบ ชอไอชัย ไม้โทใช้ ดออีดี ใช้ดี ปออีปี นออีนี ไม้โทนี้ ปีนี้ ชออีชี ไม้โทชี้ มออือมือ ชี้มือ ถออือถือ มอไอไม้ ไม้โทไม้ ถือไม้ หอไอไห ไม้โทให้ มออามา ให้มา ผออาผา ไม้โทผ้า สออีสี ผ้าสี สออีสี ไม้เอกสี่ หออาหา ไม้โทห้า สี่ห้า สออาสา คออูคู สาคู ถออูถู ถอไอไถ ถูไถ เรามาอ่านกันอีกรอบโดยไม่ต้องสะกดนะคะ ไก่แจ้ แห่ดู ปู่ย่า ป่าไผ่ ใส่ยา บ้าใบ้ ใช้ดี ปีนี้ ชี้มือ ถือไม้ ให้มา ผ้าสี สี่ห้า สาคู ถูไถ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคล่องร้องเล่นในหน้าต่อไปกันค่ะ เรามาเปิดหนังสือในหน้า 50 นะคะ อ่านคล่องร้องเล่น คุณครูจะให้นักเรียนอ่านตามคุณครูไปหนึ่งรอบก่อนนะคะ เริ่มกันเลย ลา กัน ไป โรงเรียน ภูผา เดิน หน้า ช้าง น้อย ตาม หลัง น่า รัก น่า ชัง จะ ไป โรง เรียน ช้าง หิ้ว ปิ่น โต กระเป๋า เครื่อง เขียน มา ถึง โรง เรียน โบก มือ ลา กัน นักเรียนอ่านตามคุณครูหนึ่งรอบแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะมาดูคำยาก ในอ่านคล่องร้องเล่นนี้นะคะ ที่บางคำนักเรียนอาจจะยังไม่รู้นะคะ คำนี้นักเรียนรู้จักกันดีนะคะ ลากัน ก็อะนอกันนะคะ ปอไอไป รอโองอ โรง รอเอียนอ รอเอียเรียเรียนอเรียนนะคะ หรือว่าสะกดเป็นแบบนี้นะคะ โรงเรียน คำนี้คุ้นอยู่แล้วนะคะ ภูผา เดิน ดอเออนอเดิน หอนออาหนา หอนออาหนาไม่โทหน้า คำนี้ช้างน้อย อันนี้อ่านได้อยู่แล้วนะคะ ตออาตา ตามอตาม ตัวนี้นะคะคือหอนำ หอลออะ งอหลัง หอลออะงอหลัง นออานาไม่เอกหน้านะคะ รออะกอรัก น่ารัก นออานาไม่เอกหน้านะคะ ชออะงอชัง น่าชัง จออะจะ ปอไอไปนะคะ โรงเรียน คำนี้จะเหมือนกับคำนี้เลยนะคะ โรงเรียนเหมือนเดียวกัน ช้าง ชออางอช้างไม่โทช้างนะคะ หิ้ว หออีวอหิวไม้โทหิ้ว ปออีปิปินอปินไม้เอกปิ่น คำนี้ก็จะคือคำว่าปิ่นโต กอรออะกระ ปอเอาเปาไม้ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าไม้จัตวาอ่านว่า กระเป๋า คำนี้นะคะ คอรอเอือ เครือ เครืองอเครื่อง ไม้เอกเครื่อง เครื่องนะคะ ขอเอียเขีย เขียนอเขียน เครื่องเขียน มา ถออึถึถึงอถึงนะคะคำนี้คือคำว่าโรงเรียนนะคะ โรงเรียน บอโอโบโบกอโบก มออือมือโบกมือนะคะ ลออาลา กออะกะกะนอกันนะคะ ทีนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนจบในวันนี้ค่ะ ลา กัน ไป โรงเรียน ภูผา เดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารัก น่าชัง จะไป โรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือ ลากัน เหนื่อยไหมคะเด็กๆ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ นักเรียนต้องไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะ แล้วก็ทบทวนหลายๆรอบ นักเรียนก็จะอ่านเก่งขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วย เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ แบบฝึกท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษาเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 76 ค่ะ หน้า 76 นะคะ คำสั่งก็คือ ให้นักเรียนอ่านคำตามภาพและเขียนตอบคำถามนะคะ นักเรียนก็อ่านคำแรกก่อนนะคะ คำนี้อ่านว่า ปิ่นโต กระเป๋า ใบบัว ใบโบก โรงเรียนลูกช้าง โบกหู โบกมือนะคะ แล้วให้นักเรียนนำคำที่อยู่ในหน้านี้นะคะ ทั้ง 6 คำนะคะ มาเลือกเติมคำตอบนะคะ ในหน้าที่ 77 ค่ะ เช่นนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่า ใบโบก หิ้วอะไร ใบโบกหิ้ว คำตอบคืออะไรนะคะ นักเรียนก็เลือกจากตรงนี้เลยค่ะ เลือกจากหน้า 76 นะคะ มาเติมตรงนี้ให้ถูกต้องนะคะ จะมีที่เติมให้อยู่ 6 ที่ด้วยกันนะคะ ก็จะมีตัวเลือกให้อยู่ 6 ข้อ นักเรียนก็เลือกมาเติมให้ถูกต้องค่ะ หน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 78 อ่านแผนภาพความคิดแล้วเขียนเป็นคำนะคะ ภูผาโบกมือให้ โบกมือให้ใครบ้างนะคะ ช้างตัวนี้ชื่อว่าอะไรก็เติมเลยนะคะ โบกมือให้ช้างตัวนี้นะคะ โบกมือให้ใครนะคะ ที่อยู่สองคนนี้ แล้วก็โบกมือให้ใครนะคะ ที่อยู่ในภาพตรงนี้ เติมให้ถูกต้องนะคะ มีอยู่ 4 ข้อค่ะ หน้าถัดมานะคะ หน้า 79 ค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ เรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ คำที่แบบฝึกให้มาก็คือคำว่าเดิน ภูผา โรงเรียน ไป เราก็นำคำพวกนี้นะคะ คำที่เขากำหนดให้ มาเติมด้วยเรียงใหม่นะคะ เช่นนะคะ บรรทัดนี้ก็นำคำว่าภูผามาเติมก่อนเลยนะคะ ภูผา เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นคำว่าเดิน ก็เอาคำว่าเดินมาเติมนะคะ แล้วต่อไปคำว่าก็คือคำว่าไปนะคะ ไป แล้วก็คำว่าโรงเรียน เรียงใหม่ก็จะเป็นภูผา เดิน ไป โรงเรียนค่ะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 เติมให้ถูกต้องนะคะ และด้านล่างนักเรียนไม่ต้องทำนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอจบบทเรียนนะคะ ในบทที่ 5 ไปโรงเรียนนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ กับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้คุณครูขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ